ขับรถจากแยกอนามัยตรงไปทางศาลากลาง ก่อนถึงสี่แยกแสงเพชรฝั่งตรงข้ามศาลากลาง ให้สังเกตป้ายใหญ่ๆฝั่งซ้ายมือคุณจะมาถึงที่นี่ครับ วันนี้รีวิวสุราษฎร์อยู่ที่งานฉลองครบรอบ 21 ปีสิริสินสาขาสี่แยกแสงเพชรเมืองสุราษฎร์ธานี ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าใจกลางเมืองสุราษฎร์ที่มีสินค้าให้เลือกเยอะกว่าหมื่นรายการ และยังเป็นศูนย์บริการแบบครบวงจร ซื้อที่นี่ซ่อมที่นี่มั่นใจได้กับทีมงานมากประสบการณ์ 1-6 สิงหาคมนี้นะครับเพียง 6 วันเท่านั้นสิริสินลดกระหน่ำกับโปรแรงช็อปสินค้าภายในงานลุ้นรับฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้าและของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย พาไปดูทีวีขนาด 32 นิ้ว เริ่มต้นเพียง 2,821 บาท และนี่ทีวีไซส์ใหญ่สุดขนาด 98 นิ้ว แถมฟรีแท็บเล็ต 1 เครื่องไปใช้กันฟรีๆเลย เด็กหอชาวแก๊งทั้งหลายนะครับก็ต้องไม่พลาดกับหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนและสินค้าจำเป็นอื่นๆ ราคาเริ่มต้นเพียงหลักร้อยเท่านั้น หรือจะเป็นไมโครเวฟเครื่องนี้นะครับเริ่มต้นเพียง 1,121 บาทเท่านั้น และนี่พัดลมสไลด์ปรับลมแรงได้ถึง 4 ระดับ เริ่มต้นเพียง 799 เท่านั้น ร้านนี้ผ่อนง่ายผ่อนสบายด้วยบัตรประชาชนเพียงแค่ใบเดียว หรือจะเลือกผ่อน 0% กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ พาไปดูฝั่งตรงข้ามกันบ้างนะครับกับสิริสินศูนย์รวมเครื่องเย็นตู้เย็นที่มีให้เลือกทุกขนาดแบบครบครันสิริสินมีทั้งหมด 4 สาขานะครับ 1 สาขาเมืองสุราษฎร์ธานี 2 สาขาเกาะสมุย 3 สาขาไชยา และ 4 สาขาเวียงสะนะครับ สะดวกสาขาไหนก็ไปสาขานั้นได้เลย อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ 1-6 สิงหาคมนี้แล้วพบกัน